สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี นี่กะอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมาลกหญ้าออกจากไฮ่นาแล้วก็หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยใส่ข้าวพี่น้อง หญ้าหลายพี่น้องเอ้ยผู้ ลกขึ้นมาตามคันนาผู้ ยายอ้วนเขามาลกหญ้า บ่าวแพงก็หว่านทั้งหว่านปุ๋ยทั้งลกหญ้าไปนำพี่น้อง ดำแล้วยังบ่แล้วพี่น้องลกหญ้าหว่านปุ๋ย หญ้าหลายพี่น้องเอ้ยผู้ ผักปอด บ่าวแพงก็สิหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยใส่ข้าวแล้วก็ลกหญ้าพี่น้อง งัวกินพี่น้อง ยายอ้วนมาลกหญ้า หญ้ามีแต่หญ้านี่พี่น้อง หญ้าผักปอด เกิดตามเขาดีแท้ๆ บรรยากาศ ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้อง หญ้านี่พี่น้องเอ้ยนี่ หญ้าขึ้นลาย ต้องลกออกพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าก็กลัวสิได้ กลัวสิได้กินข้าวเนาะ จ้างดำไถ ไถหุดไถขาด จ้างดำอีกบาดนี้ดำแล้วยังลกหญ้าอีก
ลกหญ้าหว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ยคือเก่าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อมาลกหญ้าทำยายอ้วนเด้อ หญ้าขหญ้าแท้
หญ้าอะไร
ห้องบ้านกิน
เนาะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้นี่ งัวกินพี่น้องเอ้ย เบิดเป็นไห้ โอ้ งัวเขาจะออกมากินข้าวบ่แพง กินพี่น้องเอ้ย ดำนาก็กลัวสิได้ กลัวสิใหญ่ ดำขึ้นมาแล้วงัวผัดมากิน นี่พี่น้อง เป็นเดินเลยมีแต่งัวกัดเขาบ่าวแพงเบิด โอ้ เบิดครึ่งไห้พี่น้องไห้นี่ งัวออกมากินเขา โอ้บ่าวแพงก็สิได้หว่านปุ๋ยเองพี่น้อง งัวก็บ่แม่นงัวบ่าวแพงดอกงัวข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ออกมาเถอะละสองสามโตมากินข้าวบ่าวแพง บางทีบ่าวแพงก็บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้อง มางัวเต็มให้นาอยู่ กัดจนเบิดผู้พี่น้องกินผู้ โหดโพว่างัวกิน เบิดคำสิเว้าเลยบ่าวแพงนี่ ทั้งดำ ทั้งหว่านปุ๋ยทั้งลกหญ้า ถ้าไอ้งัวมากินเขาโอ้ยเมื่อยพี่น้อง โอ้ กลัวมันสิใหญ่ได้งัวกิน หญ้าลดขึ้นก่อนเขาเบิด งัวกินพี่น้องเอ้ยจำ กินแต่พี่
หน้าให้มันบ่คอยอยู่น้ำว่าปุ้ยมันโลดลกหยาเลย
เลาะไปฟู
หญ้าสิขึ้นลาย บ่คอยอยู่น้ำถ้าคันบ่คนอย่างนี้ร้อน
หญ้าลายพี่น้อง หญ้าปอดนี่พี่น้อง
ปานนั้นมันยังบ่ได้จะคอยมันยากนาฮะ
ถอนหญ้าถิ่มหญ้ากับหลายโพดโพด
ปลูกแล้วเลยหวานปุ๋ยมันหมดอย่างนั้นนะ
หลายคักพี่น้องเอ้ยหญ้านี่นี่ นี่ เกิดขึ้นมาตามเขา
มือเด็ด
ก็สิบ่ทันหญ้านี่งัวกัดพี่น้อง งัวกัดรถ หญ้ารถขึ้นท่วมเขา งัวกัดตอนนั้นกำลังงามงัวมากิน ถ้าดูแลกำกับบ่ได้ก็บ่ได้เขาได้พี่น้องเอ้ย ปล่อยให้หญ้าท่วมเขานี่เขาก็บ่งามแล้วก็บ่ได้เขา ถ้าดูแลบ่ได้ต้องเบิ่งหญ้าและหว่านปุ๋ยให้ตลอดต้องเบิ่ง ถ้าดูแลบ่ได้
เอาหญ้าบ่ได้กับเขากับบ่งาม
เขาบ่งาม ลกหญ้า
เขากับบ่งาม เป็นหมากับบ่ดก หญ้ากินปุ๋ยกิน หญ้ากินปุ๋ยน้ำเบิดหว่านปุ๋ยกับขันบ่ลกหญ้า
ลกหญ้าบ่แพงลกหญ้าแล้วบ่แพงสิหว่านปุ๋ยพี่น้อง
หว่านตอนดำก็ยังบ่พอ เนาะเอ้ยปุ๋ยบ่พอ ใส่ ให้เล็กให้น้อยใส่ ได้เงินแล้วก็คอยไปย่อยมาซื้อใส่ใหม่หว่านใหม่อีกลกหญ้าไปน้ำหว่านปุ๋ยไปน้ำ
บรรยากาศทุ่งนา จำดินจำดินพี่น้องพวก งัวกิน
กินแถวกินลายดีเนาะ รวมเบิดเป็นไห่บักใหญ่ๆหรือว่างัวกินข้าวพี่น้องเอ้ย งัวก็จะออกหัวมากินข้าว ยายอ้วนก็บ่ได้คอยเบิ่งคอยมาดูแล เขามาลกหญ้า ให้ร้านเลี้ยงกล้วยให้ยายอ้วนบ่ได้ไปเลี้ยงกล้วยเพราะว่ายายอ้วนยายอ้วนลุยน้ำแกงบ่ได้พี่น้องน้ำลาย ยายอ้วนก็เลยเขามาลกหญ้าน้ำบ่าวแพงน้ำบ่าวแพงหวานปุ๋ย
เดี๋ยวแต่ต่อพี่น้อง <laughs> งัวกินพวก
งัวก็กินข้าวแทะข้าวว่าลีโล
กินโพดพี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ ออกมากินเขากินแต่เขาเบาแพง เบิ่งรถเอาไปเอามาแล้วสิเบิดเอาซะซื่อๆยามบ่แพงไปหันไปนี่ก็บ่มีไผเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามนี้มันก็ยามเลี้ยงงัวเขาเจ้าก็ ปล่อยออกมากินเขา ลกแล้วบ่แพงก็สิหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยใส่
สุดแล้วเนี่ย
หญ้าโพดเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่งัว ลกมันก็ขึ้นบ่ทันหญ้าดอกเนาะพี่น้องเนาะเพอมันงัวจับกัดจนจำแล้วพอ ขึ้นบ่ทันแล้วคะแนนเนี่ย
กินเบิดหลายอี กินจะจำที่ดิน กินกินห้ากระปุงกินอีกละ
ออกมากินคู่มือพี่น้องเอ้ยบ่แพงจนเมื่อยไหลเลย บอกเจ้าของก็บอกละ แต่เขาเจ้าบ่สนใจพี่น้อง กันหลาย อ้าวพี่น้องฮอดนี่บ่แพงก็สิขอจบคลิปสำนี้กันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้บ่าวแพงนะเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดีเบิดทุกๆคนพี่น้อง
สบายดีที่ทุกคนเด้อ